สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Revolution part ที่ 12 แล้วนะครับ ก็สำหรับ part นี้ผมว่าเราน่าจะไปลุยในส่วนของการแข่งขันทัวร์นาเมนต์แบบยาวๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครที่จะปลดล็อกต่างๆในส่วนของ A Rank นี่เราเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับมาคุยกันเลย โอเคฮะ อันนี้ก็เป็นแผนกต้อนรับของ A Rank นะครับ เป็นสถานที่ดีๆสำหรับพวกดาวรุ่งที่จะมีส่วนร่วมนั่นเอง อ่ะโอเคครับ มาแล้วครับ ก็จะมีรอบ Qualify นะครับ มีรอบ Preliminary ไอ้คำว่า 321 นี่ผมว่าน่าจะหมายถึงตัวละครที่ใช้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวต้องลองดูอีกทีนึงดูว่าเป็นรอบที่ใช้ Continue ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะได้รู้อีกแน่นอน โอเค ลงทะเบียนเสร็จแล้วครับ เอาละก่อนอื่นเราอยากเห็นนายพร้อมสำหรับรอบคัดเลือกโซน เราจะต้องได้เห็นว่านายเนี่ยมีคุณสมบัติพอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราทดสอบไม่ผ่านนะครับ ก็ไม่อาจเข้าสู่รอบ Preliminary ได้นะครับโอเค ตอนนี้ยังมีเวลาก่อนที่จะถึงรอบ Qualify นะ โอเคครับ เมื่อคุณพร้อมให้กลับมาคุยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเราก็จะคุยเลยนะครับว่าเราพร้อมแล้ว พร้อมสำหรับรอบ Qualify ไปดูกันเลย โอเคครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาไปเลือกสมาชิกทีมกันนะครับ สำหรับสมาชิกทีมในรอบ Qualify นะฮะผมก็ต้องขอใช้ combo ของท่านพ่อและท่านแม่ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ต้องเลือกชุดนี้ ชุดโฮคาเงะนี่ โอเค ส่วนอีกคนนึงก็แน่นอนครับ ท่านแม่คุชินะของเรานั่นเอง อันนี้เราก็จะมาดูเรื่องของท่าใหญ่นะครับของแต่ละตัว ว่าแต่ละคนไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุชินะหรือว่ามินาโตะนะครับ คุณพ่อเนี่ยรวมไปถึงตัวนารูโตะจะมีท่าอะไรบ้างนะครับ หวังว่าจะได้ออฟสีแดงนะครับแล้วก็จะได้เห็นสักที แต่ถ้าออฟไม่แดงก็ได้นะครับ ก็น่าจะมันอยู่ ประเด็นคือต้องเก็บออฟให้ได้นะครับ เพราะมันค่อนข้างจะโหดเลยทีเดียว โอเคครับ นี่เข้าสู่ห้องโถงการแข่งขันแล้วนะครับ รอบ qualify ของ A Rank กำลังจะเริ่มนะครับ ความมันกำลังจะบังเกิด โอเค ครอบครัวพร้อมหน้าสุขสันต์กันเลยทีเดียว เอาละครับ มาลุยกันเลย มาครับ รอบแรกขอใช้คุณแม่นะครับ รอบ2ใช้คุณพ่อแล้วรอบสุดท้ายเป็นนารูโตะครับไปะลุยเลย ปึ๊บ ไอทงไอเทมไม่เซ็ตแล้วครับ ลุยเลยปึ๊บ โอเค รอบแรกของคุณแม่คุชินะนะครับ ก็มีจูโกะมีอิทาจิ แล้วก็มีไรคาเงะนะครับ ก็เป็นตัวสายบู๊หมด ผมว่าน่าจะเหมาะสำหรับรอบของคุณแม่นะครับ เนื่องจากว่า คุณแม่นี่ต้องการอะไรที่แบบขอกระทะตีสักป้าบเอาโอ้โหเดี๋ยว โอ้โหในครั้งนี้นายเปิดมาด้วย clothesline อะไรเนี่ยเอากระทะตีมันกระทะตีกระทะตีตีตี เอาหมัดไปกินโอ้โหสวยครับเมื่อกี้เป็นท่า สุด combo ของท่าโอนะครับ เอาละจูโกะเดี๋ยวใครมันซ่าใครมันซ่าเอากระทะอะไรตีสวยครับโดนกระทะตีจนหงอมไปเลยเฮ้ยโอ้โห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 มาอะไรครั้งนี้ขอหน่อยดิขอโอล่างหน่อยกำละกำละเอากระทะอะไรตี ขอสักคนเถอะโอล่างหน่อยโป๊กโป๊กโป๊กโอ้โหผมว่าอันตรายแล้วเฮ้ยโอ้โหแย่งขึ้นไม่ทันแล้วน่ากลัวแล้วอยู่ใกล้ๆตรงนี้ไว้โอเครอดแล้วอิทาจิ อิทาจิขอหน่อย เอาหูสามเหลี่ยมโอเป็นท่ากระทะตี <laughs> ฮาขอสักตัวเถอะ โตเข้าไปสวยฮะโอเคได้เวลาหาหมูแล้วหมูเอ้ยนี่ไงเอาเสร็จเอากำ ไม่โอเคเยี่ยมครับ เอาละอิทาจิมาพอดีอิทาจิมานี่มาสามเหลี่ยมโอระเบิดพลัง เอาไม่โดนอีกต้องตีก่อนครับตีให้มึนก่อนโอเคเสร็จแล้วทีนี้เรียบร้อยเอ้าไม่โดนอ่ะ เอาอีกทีดิปู เอ้าผมงงสรุปท่าคุณแม่นี่ใช้ยังไงเลื่อนมาทางนี้ก่อนหลบครับหลบ โอเคเฮ้ยอิทาจิอยู่นี่แกแล้ว ไอ้ยังไงเนี่ยมันใช้ยากใช้เย็นที่ไอ้เนี่ยสวย ตื่นไปอิทาจิขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะเอาระเบิดพลังเรียมเกือบจะไม่ได้เห็น <laughs> อัดเข้าหน้าเอาเข้าไปโอ้โหนี่เป็นคุณแม่ร่างที่แบบพี่โรจน์สุดๆคงไม่มีใครอยากเห็นคุณแม่ในร่างนี้แน่นอนครับมันน่ากลัวมากๆตีเข้าไป ตบเอาอิทาจิ โอ้โหแล้วจูโกะหลับไปตอนไหนไม่รู้เรื่องเลยนะฮะเยี่ยมตอนนี้คะแนนก็เรียกได้ว่ากลับมาอยู่กลุ่มนำแล้ว 2,500 เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวต่อไปเป็นรอบของคุณพ่อมินาโตะนะครับ เอาละ ได้เวลาที่จะใช้ประกายสีทองแห่งโคโนฮะนะครับก็จะมีโอโรจิมารุนะครับมีไม่ได้ตัวละครแล้วลุยเลยดีกว่า เฮ้ยโอโรจิมารุซ่าเอาละ นี่เป็นยุคเดียวกันเลยเนี่ยสามีจันในตำนานเหรอขอเจอหน่อยขอเจอหน่อยสวยครับเฮ้ยเฮ้ยมันจะเกินมาแล้วมันจะเกินมาแล้วจะมาแจมทำไมเราคิสเมะสวยครับ สวยครับมีโอล่างนะฮะโอ้โหเยี่ยมท่าค่อนข้างสวยเลยการได้พึ่งใจเย็นดิเฮ้ยขอลงก่อนขอลงก่อนขอลงก่อน ขอออกวงนอกเลยขอวงนอกเลยอย่าเพิ่งล็อกเป้าอย่าเพิ่งล็อกเป้าหลบก่อนโอเค โอ้โหเกือบไม่ทันเฮ้ยมีอะไรมามีอะไรมา something like that โอเคครับ ไปแล้วฮะโอ้โหเวลาแดนยังมีประกายเลยสุดยอดเอาละครับเสร็จแน่การะ ตีแน่สวยครับแล้วก็ต่อเลยฮะการะไปไหนครับ ไปไหนครับการะสวยครับขอโอสุดหน่อยขอโอสุดหน่อยเยี่ยมเอากำเฮ้ยทำไมผมโดนสตันไปด้วยเนี่ย เลิกล็อกเป้าแป๊บเอ้าคิสเมะได้ออฟนั่นไป กำแล้วฮะงานเข้า หนีก่อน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 ไปแล้วครับไปขึ้นทางด่วนอย่างเดียวแล้วตอนนี้ ต้องหลบคิซาเมะก่อนนะครับคิซาเมะปลุกพลังได้สวยครับเอาการะนายหลบได้ด้วยเหรอ เอาละคิซาเมะปลุกพลังรวมกระดาบหนังฉลามแล้วฮะงานนี้มีกินกันมันแน่มาแล้วคิซาเมะ เฮ้ยไอ้ขอแซมเอ็มโอเลยดิเอาจะกระสุนวงจักรหน่อยไม่ได้ครับเอาละการะไหนเต็มเต็มโอ้โหคิซาเมะแรงมาก แรงมากครับพี่น้องพี่น้องทั้งหลาย ตีแหละตีแหละตีแหละเอากำแล้วผมขอกระสุนวงจักรหน่อยเยี่ยม เฮ้ยคิซาเมะอย่าเพิ่งใจเย็นอีกเนาะตามการะฮะเฮ้ยคิซาเมะตามมาอีกตีแหละตีแหละซ่านักใช่ไหมเฮ้ย สวยครับเอาดิไปกินกระสุนวงจักรเยี่ยมเออาอะไรเอาสู่วงจักรก่อนนะหนีตัวรอดครับ เฮ้ยแกล้งตายดีไหมเนี่ยเฮ้ยเริ่มเยอะเริ่มเยอะแต่ละคนเริ่มติดตามเอาแล้วเวลาหมดซะก่อน ก่อนข้างเป็นรอบที่จะมันเลยทีเดียว ก็เสียดายนะเก็บออฟไม่ได้ไม่งั้นนี่คุณพ่อได้เบ่งพลังแน่นอนเบ่งพลังของครั้งนี้แน่นอนต่อไปรอบของนารูโตะครับโอ้โห เรียกได้ว่าแต่ละตัวนี่ยังโหดครับ โอ้ยจะรอดไหมเนี่ยมา ลงก่อนครับ ใคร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 มานี่มา อ่ะซึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเฮ้ยอย่าพึ่งดิใจเย็นๆดิ โอ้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  ขอแดนหน่อยขอแดนหน่อยเยี่ยมเอาอย่าพึ่งหลับง่ายๆสิไฟเอาดิมาดิ จะทำอะไรจะทำอะไรเราสวยครับโอค้างต่อยเข้าไปอัดพันแน่นซึ่งพลัง เฮ้ยเดี๋ยวผมกลิ้งตามมาด้วยเลย ตามไปไหนแล้วกระสุนวงจักรคู่เยี่ยม เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเสร็จใครจะมาแย่งไม่ได้ เอาแล้วนะจัดไปเต็มๆเยี่ยมครับเฮ้ยโอโนกิอย่าพึ่งดิ โอโนกินี่ก็จังเลยอยากได้ใช่ไหมโอโนกิเฮ้ยตีเนี่ยโดนหมายทีนี่โอโนกิเฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วหาก่อนหาก่อน เฮ้ยอย่าพึ่งดิใจเย็นดิจะดูท่าใหญ่นารูโตะโอเคเสร็จครับ เอาละไปแล้วนะ กระสุนวงจักรโอ้โหคั่วไม่โดนเหมือนจะต้องให้โดนกระสุนวงจักรก่อนนะครับเอาติดสตาร์ทอีกเจ้าช่วยเจ้าช่วยออกนอกกันดิออกนอกกันดิ ออกนอกกันดิเอามือยาวเลยครับผมมือยาวเลยครับผม เฮ้ย ขอได้หน่อยเยี่ยมครับไปไหนแล้วโอโนกิมานี่ดิเอาไปกินไม่โดนอีกเจ้าโจดเจ้าโจดขอต่อยหน่อยเอาละครับเต็มเต็มแน่นอนเสร็จเอายังไม่โดนอีก โอโนกินายนี่แดดหลบเก่งมากเลยเนี่ยเอาดิไปกินโอโนกิปาเข้าไปเยี่ยมเสร็จ yes โดนเล่า ไปเพราะมันจานบินจากกระเลยครับ <laughs> โอเคแค่นั้นใช่ไหม โอ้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 ผมขอแดดหน่อยโอโนกิมาสวัสดีเลยดิไปไหนละโชว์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 ใครตรงนี้เสร็จดิครับนี้สวยเอากำเฮ้ยไม่ได้ผมเลยเนี่ย ก็นึกว่าได้ไปแล้วเฮ้ยโอโนกิหลับไปแล้วครับ โอ้โหกำลังจะซ้ำ ไม่ทัน โอเค โหได้เอามาตั้ง 8,000 เนี่ยรอบ qualify ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ yes ยาฮู เป็นไงเราเจอริกของครอบครัวของซูมากิเข้าไป หนาวเงิบเลยนะครับสำหรับคู่แข่งในรอบนี้ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเข้าสู่ในรอบของpreliminary นะครับหรือว่ารอบการคัดเลือกนั่นเอง เดี๋ยวจะได้รู้แล้วว่าไอ้เลข2เลข1เนี่ยมันคืออะไรนะครับแม่ผมว่าสำหรับรอบนี้นี่ชอบคุณแม่สุดแล้วนะครับ <laughs> คือชอบท่าตลกดีอะ นึกถึง อาจารย์อิรุกะเลยนะครับท่าแกตลกมากแต่ละคนนี่แบบว่าเจ๋ง แต่เสียดายครับคุณพ่อไม่สามารถรีดศักยภาพออกมาได้ทันนะครับเนื่องจากว่าเก็บออฟไม่ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปขึ้นทางรถไฟก็ไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้ยังไงคุณพ่อนี่เดี๋ยวเราไปเล่นแยกนะครับแล้วก็มาดูท่าแบบเต็มๆเลยแล้วอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาละตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมา ตัดฉากกลับมานะครับก็ยินดีด้วยนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ preliminary นะครับโอเคตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะถูกรับรองแล้วนะครับว่าให้สู่เข้าการแข่งขันรอบ
さてと。
preliminary นะครับตอนนี้ก็ยังมีเวลานะฮะโอเคก็ เหมือนรอบ qualify นะครับคุณยังมีเวลาอยู่ รอบ preliminary จะแข่งแบบอ๋อนี่ไง2คนโอเค เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วกลับมาคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่ง
それじゃあ。
โอเคมาคุยเลยครับ
さてと。
พร้อมสำหรับรอบ preliminary ไหมพร้อมสุดๆเลยครับ เอาละสิทีนี้2คนเอาใครดีเดี๋ยวผมขอไปดูหน้าที่2นิดนึงก่อนนะครับ นะ2คนจริงด้วย หน้านี้ก็คงไม่ใช่แล้ว หน้า3มีใครไหม เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยอิทาจิ เอาท่านี่กัน Super Explosion นะครับ เย่ลองใช้อิทาจิดูเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบเลยแหละที่แต่เสียดายนะไปอยู่กับแสงอุตสา <laughs> ในภาค3รู้สึกจะมีเนื้อเรื่องช่วงต้นๆนะครับที่นารูโตะต้องไปสู้กับอิทาจิแล้วก็โดนอิทาจิเนี่ยเอาอีกายัดเข้าไปในปากนะครับหมายถึงแบบมาแอบถ่ายพลังให้อะไรอย่างเงี้ย ตัดฉากมาแล้วครับ การแข่งขันรอบคัดเลือกโซนนะครับเอ้ยทำไมมันรู้สึกให้ความ <laughs> ทำไมให้ความรู้สึกเหมือนกับดูซีเกมที่สิงคโปร์ไงไม่รู้เวลาเจอไอ้โดมๆอย่างเงี้ยแต่ที่สิงคโปร์มันราคาแบบปิดนะครับอันนี้งบประมาณหมดไงมันเลยเป็นแบบเปิด
さあ始まりました、委員会舞踏祭。
<laughs> การแข่งขันนินจาโลกได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
最強の称号を手にするためには、
เพื่อมงกุฎอันยิ่งใหญ่ก่อนอื่นจะต้องผ่านรอบคัดเลือกโซนให้ได้ซะก่อน
まずは予選を勝ち抜かなければなりません。どんな戦いが行われるか、
พวกเราคงไม่อาจรอที่เห็นการต่อสู้
全く目が離せませんね。
ที่กำลังจะมาถึงได้
あ、
อ่ะ
申し遅れました。
ข้าเกือบลืมไปข้ามีชื่อว่าชิซึเนะแห่งหมู่บ้านโคโนฮะและข้าคือโฆษกในการแข่งขันครั้งนี้
私は実況を担当します、木の葉隠れのしずねです。同じく
มาบุยเองก็มาอยู่นี่เพื่อช่วยเหลือแล้วเช่นกัน
雲隠れのマブイです。解説には木の葉隠れの奈良四角さんをお迎えしています。
เราอยู่นี่กับคุณจิกาคุแห่งหมู่บ้านโคโนฮะผู้ที่จะมาทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย
よろしくお願いします。
เป็นเกียรติยิ่งเลยครับ มาแล้วครับทีมของเรา
いよいよですね。
มันถึงเวลาแล้ว
もう待ったはできません。
ไม่จำเป็นต้องรออะไรอีกต่อไป พวกเขาจะเริ่มสู้กันณบัดนี้
あとはここで戦うだけです。
เอาละครับทีมผสมระหว่างนารูโตะและอิทาจินะครับกำลังจะเริ่มความมันขึ้นแล้วมาลุยกันเลยให้เดี๋ยวนะทำไมมีคุณแม่มาอีกแล้ว <laughs> เห็นแวบๆเหมือนจะมีคุณแม่มากำละงานที่โดนกระทะตีแน่นอนเอาละครับรอบแรกอิทาจิครับรอบ2นารูโตะจำเป็นต้องเจอกับคุณแม่คุชินะนะครับเลี่ยงไม่ได้จริงๆ โอเคไอเทมไม่เซ็ตครับลุยเลย รอบแรกของอิทาจินะครับก็มีมิฟุเนะแล้วก็มีนางาโตะโอ้แม่เจ้านางาโตะมาแล้วก็มีคาเซงะรุ่น4ครับก็เป็นรอบที่เรียกได้ว่ามีตัวโหดๆอยู่ค่อนข้างจะ พรั่งทีเดียวไม่ว่าครบครันดีกว่าเอาละครับมาลุยกันเลยมิฟุเนะกับนางาโตะโอ้โหโดนคู่กับเราโดนไปด้วยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นครับคาเซคังเงะ นายนี่ก็เอาจังเลยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยสายทองสายทองมารัวๆอุ้ยจะสามเหลี่ยมโอซะหน่อยเอากำ เฮ้ยโอ้โหโดนสตัน แสบแสบเดี๋ยวโอ้ ออกวงนอกก็ไม่ได้อะไรกันเนี่ยโอ้โหมันนัวมากเลยตอนนี้เอาล่ะมิฟุเนะ 1-1 แล้วนะมาครับตื่นตื่นตื่น ตัดเข้าไปเอากำแล้ว ม้วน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 ดีม้วนดีเอ้ย เอาสามเหลี่ยมโอไปกิน เอ้าอ๋อมันเป็นท่าแบบว่าใช้ร่างปลอมออกมาแล้วไม่รู้ทำอะไรได้นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกัน อ๋อมันเป็นระเบิดโอเคเก็ตตามนั้นนะครับ เอาละเฮ้ยกบมากำลังจะเข้าไปบวกเลยกบอยู่ไหน มา สาธุเก็บได้ทีเถอะ แล้วมันล็อกกบไปได้ทันทียังไงโอเคได้แล้วครับมาได้เวลาใช้ท่าใหญ่แล้วอยากรู้กันเป็นท่าอะไร เอาไม่โดนอีกเอาใหม่ เรียบร้อยครับ สุคุโยมิ อ๋อ เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุพภาอาจันทรา เก็ตแล้วสุคุโยมินี่เองหูกันด้วยท่าอะไรเอาละมาต่อเรียบร้อยครับ คาเซคังเงะหลับไปแล้วเจออ่านจันทราเข้าไปและนางาโตะต่อเลยมายังไงเอามิฟูเนะม้วนจังเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่ให้เลยเอา โอ้โหมิฟูเนะแอบมาใช้ท่าใหญ่กับเรานายนี่จะซ่าเกินไปแล้วมานี่ตื่นเลยไหม ซ่าได้ใช่ไหมสมุไรนี่มันสงครามนินจานะไปเอานี่ไปกินเลยครับสามเหลี่ยมโอ โดนนางาโตะหลับไปแล้ว ตื่นมามิฟูเนะเนี่ยรอเลยเนี่ย มานี่มาขอโอค้างหน่อยดิขอโอค้างหน่อยดิ เอาสุดคอมโบโอไปเลยสุดยอดโอ้โหพ่นไฟของคุณอุจิวะ โอ้เวลาหมดลงแล้วด้วยความรวดเร็ว สุดยอด และเราก็ได้เห็นท่าไม่ตายของอิทาจินะครับ ไอเราก็ลุ้นอยู่ตั้งนานก็นึกว่าแบบเป็นเทพีสุริยาอะไรอย่างนี้จริงๆไม่ใช่ครับเป็นอ่านจันทรานะ และก็มาถึงรอบของนารูโตะนะครับรอบของนารูโตะก็จะมีดารุยนะครับมีคุณแม่คุชินะแล้วก็มีซึจิคาเงะรุ่น2นะครับโอ้โห มา เฮ้ยไอ้ซึจิคาเงะอยากโดนซึจิเอ้ยแป๊บหนึ่งนะตกลงใครกันแน่นะฮะเจ้าคาถาผงธุลีหรือยังไงโอ้ดารุยแอบตุยเอาดิมาดิเอากำแล้วงานนี้ผมว่ายากแล้ว ไอ้โหไม่ไหวแล้วครับมันอยู่กลางวงดงปืนไปหน่อยเอากำแล้วเจอโอ้กระทงกระทะเพียบเลยเพียบเลยต้องหลบฉากออกไปก่อนครับนาโตลุกเร็วต้องแดนไปก่อนหนีเยี่ยมครับใครจะมา ใครจะมาคุณแม่ไม่อยากตีคุณแม่เอาซูจิคาเงะรุ่น2กันแล้วกันคุณแม่อย่าพึ่งดิครับนั่นอันนี้ผมไม่รู้เรื่องด้วยนะ เยี่ยม คุณแม่อย่าพึ่ง ไม่อยากทำร้ายคุณแม่เข้าใจไหมไม่เอาฮะดารุยโรบดารุยโรบตีแหละต่อครับ สวยไอ้เนี่ยก็นึกว่าจะไม่โดนเอาละฮะเลิกล็อกก่อนเหมือนจะเห็นอะไรแบบนี่เนี่ยเฮ้ยของดีของดีผมเอาของฝากนักกอล์ฟผมกำแล้วดารุยมันแย่งทำไม โกรธนะเนี่ย โมโหตีแหละสมน้ำหน้าดารุยมานี่เลยมา นี่เลยดารุย เฮ้ยโอ้โหจะโดนก่อนไหมเนี่ยกำละกำละงานเข้างานเข้าผมงานเข้าแล้วดารุยกำเออโอ้ยสัตว์เต่าช่วยชีวิต เต่าช่วยชีวิตแป๊บนึงคุณแม่คุณแม่อย่าพึ่ง โอ้โหทุกคนมารุมผมหมดเลยอะ ออฟเยอะเหรอออฟแบบเยอะใช่ไหมโอ้โหเอาดิมาดาลุยมาดิมา แป๊บนึงผมรู้ว่ามาแล้วเอากำแล้วงานเข้างานเข้า เอ้ยสุจิคาเกะมาทำไมมาทำไมตีแหละตีแหละสองครับควบสองสวย เยี่ยมไปแล้วเอากำเฮ้ยโดนรุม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  เอาละดารุยพลังหมดแล้ว เอาดิมาดารุย เอาโถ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 เอาดารุยโดนสวยครับปล่อยเข้าไปเยี่ยม yes โอ้ยสุดยอดในความมันแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ล็อกเป้าดารุยด้วยนะครับแต่ว่าเหมือนกับคือมันต่อยโดนไปแล้วอ่ะก็ไม่อยากจะกดย้ายทิศทางเนี่ยก็ปล่อยให้สุดไปเลยนะครับ โอเค แม่เสียดายนารูโตะเก็บออฟฟ้าไม่ทันไม่งั้นนี่ได้ ระเบิดพลังโหมดเซียนนะครับโชว์ซะเลย แม่ ต่อไปก็เตรียมเหนื่อยกับรอบการแข่งขันหลักนะครับทีนี้ลงตัวคนเดียวนะครับไม่มีผู้ช่วยแล้วนะฉะนั้นนั่นหมายความว่าถ้าเกิดในรอบการแข่งขันหลักเนี่ยถ้าเราเก็บออฟได้ไม่ใช่ที่หนึ่งเราก็ตกรอบเลยนะครับคือมัน easy มันตัดสินแบบ simple มากๆเลยนะฮะ โอเคยังไงก็ต้องตั้งใจกันต่อไปนะครับส่วนรอบเมื่อกี้ก็รู้สึกดีใจมากๆนะฮะที่ได้เห็นท่าใหญ่ของอิทาจิเนี่ยตอนแรกคิดว่ากลัวจะเป็นออฟสีฟ้าออกไงกลัวจะเก็บไม่ได้อะไรอย่างนี้มาทีนี้มาเข้า cutscene กันต่อครับ
長らく、
ในที่สุด รอบคัดเลือกโซนที่ใช้เวลายาวนานแต่ว่า
本当に長らくかかった予選でしたが、ようやく全ブロックの本戦出場者が決まり、
สุดท้ายบล็อกนั้นก็ถูกเคลียร์และความตื่นเต้นต่างๆสุดท้ายก็ยุติลง
激戦に幕が下ろされようとしています。多くの者たちが挑んだ
หลายคนได้มีโอกาสเข้าร่วมในการแข่งขันนินจาโลกครั้งนี้
臨海武闘祭予選。しかし、
แต่มีเพียงไม่กี่คนที่ได้ไปต่อ
本戦に進んだのはほんの一握りの者だけ。本当におめでとうございます。
ขอแสดงความยินดีด้วย
本戦開始までは
ยังพอมีเวลาก่อนถึงรอบถัดไปขอให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับในช่วงเวลานี้
今しばらくの余裕があります。皆さん、しっかり準備を整えてください。実況はひとまずここでお別れです。
และด้วยแบบนั้นเราขอจบการถ่ายทอดสดแล้วเจอกันในรอบต่อไป
次は本戦で会いましょう。それでは皆さん、
ลาก่อนนะทุกคน
さようなら。
บาย ไซโยนาระแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปมันกันต่อในรอบการแข่งขันหลักเลยนะครับแล้วก็จะผ่าน A rank ไปเลยเนื่องจากว่าตอนนี้ไม่เหลืออะไรที่ต้องเป็นห่วงอีกต่อไปแล้วนะครับว่าแต่ว่าคลิปนี้อาจจะเร็วนิดนึงนะเพราะว่ารอบการแข่งขันหลักเนี่ยเราจะเหลือนารูโตะแค่ตัวเดียวนะครับฉะนั้นมันจะจบเร็วมากมันจะมีหลายรอบแล้วว่ายังไงก็คงก็ต้องพักหายใจหายคอเท่านี้ก่อนนะครับโอเคนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ โอเคตอนนี้มีสิทธิ์ยังไปรอบการแข่งขันหลักได้แล้วนะครับ ยังพอมีเวลาก่อนถึงรอบการแข่งขันหลักนะ โอเคก็เหมือนก่อนหน้านี้แหละมีอิสระที่ใช้ช่วงเวลานี้ การแข่งขันหลักจะใช้ระบบแบบ 1-1 นะครับ เมื่อพร้อมให้กลับมาคุยอีกครั้งโอเคครับเราเจอกัน โอเคหายใจแป๊บ1 2 3ไปลุยต่อครับรอบสุดท้ายแล้วมาการแข่งขันหลัก 1-1 ครับเป็นอะไรที่สุดยอดมาก คงต้องจัดเต็มที่เลยครับงานนี้ อยากได้ออฟอะไรเดียวรอบนี้ขอออฟสีฟ้าอีกทีไหมแก้ตัวแต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรออฟสีแดงก็ได้อยากเห็นท่าไม่ตายอีกทีนึงครับ ยังไงก็ได้ขอได้ออฟไปก่อนแล้วรอดแน่นอนครับไม่ตกรอบแน่นอน
予選を通過した猛者たちが再びこの地に戻ってきました。
ผู้ชนะรอบคัดเลือกโซนได้กลับมาอีกครั้ง
あの白熱の予選を勝ち抜いた
พวกเขาทั้งหมดคือผู้สมัครที่จะกลายเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
最強に近しい者たちです。この本戦でも
แน่นอนว่าพวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งแล้วเช่นกัน
遺憾なく力を発揮してくれることでしょう。
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีโฮคาเงะรุ่น3ด้วยเนี่ยมีเทนมารีด้วย
目的はもちろん
ชัยชนะคือเป้าหมายที่กำลังรอคอยทุกคนอยู่ที่นี่แล้ว
最強の座、優勝しかありません。おっと、
โอ้
本戦の準備が整ったことを示す太鼓が聞こえました。
พวกคุณคงได้ยินเสียงกลองสัญญาณเริ่มต้นของการต่อสู้แล้วสินะ
いよいよ始まります。
พวกเราก็ควรจะเริ่มต้นกันได้แล้ว
本戦開始。
เปิดการแข่งขันต่อสู้เปิดการแข่งขันรอบต่อการต่อสู้หลักนะวันนี้แหมตื่นเต้นมากแปลผิดแปลถูกเลยทีเดียว มา ตอนนี้สมาธิเราต้อง เพ่งไปที่การแข่งขันอย่างเดียวนะครับทำยังไงก็ได้อย่าให้ตกรอบครับ โอเคไปลุยกันเลย และรอบการแข่งขันหลักนะครับก็จะมีเทนมาริครับมีโฮคาเงะรุ่น3หรือว่าคุณปู่ซารุโทบินั่นเองแล้วก็มีร่างสถิตของหกหางนะครับอูทาคาตะมีตัวโจมตีไกลอยู่2ตัวเลยรอบนี้ต้องตั้งใจนะครับรวบรวมพลังลงมาทั้งหมดถอยก่อน
これは大変興味深い戦闘が始まりました。
ดูเชิงก่อนโอ้โห เทนมาริโอ้โหฟองก็มาทุกคนเอาผมมาเลยใช่ไหมเนี่ยได้ปูมานี่กันเลยปูมาจัดผมก่อนเอากำโอ้โหเงิบ ปูจะไปไหน ตาม ไม่โดนไม่โดนไม่โดนขึ้นทางรถไฟนะฮะ โอเค ต้องใช้อุปกรณ์ประกอบฉากพวกนี้เลยครับ มาอูทากาตะเต็มเต็มสวยอีกหน่อยไหมอูทากาตะไหมอีกหน่อยไหม ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไปแล้วครับขึ้นทางรถไฟแล้วซึบ อยู่ไหน อ้าวเทนมาริ เต็มเต็มยืนอยู่เฉยๆเลยนะครับโอเคต่อแล้วตรงไหนแล้วเมื่อกี้นี่ไงเจอแล้ว ขึ้นครับเฮ้ยโอ้โหแล้วกบมาพอดีไม่เป็นไรอ้าวอูทากาตะอีกแล้ว ตื่นเยี่ยมโดนพอดีโดนหรือเปล่าน่าจะโดนนะนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว เอ้ยปั๊บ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 โอเคขอสักครู่ขอสักครู่มาครับปลดปล่อยพลัง โอ้โหเป็นร่างก้าวหางแบบโมโหดโกรธแค้น คือไม่ต้องพากเป็นภาษาคนแล้วครับปลดปล่อยพลังความโกรธอย่างเดียว กดสามเหลี่ยมโอแล้วเป็นการปล่อยพลังเมื่อกี้มาต่อเลย จะหนีไปไหน ตายไปหนึ่ง เรียบร้อยเทนมาริเอากำพลังหมดไม่เป็นไรครับ ฟันเทนมาริออกแบบเพียวๆก็ได้มา
本当に
เฮ้ยจับปั๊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 บนี่ไงเอาไปไหนแล้วเนี่ย
ここで一気に決めてしまおうという魂胆のようです。
เต็มเต็มอีก100เดียวเท่านั้นอีก100เดียวเอาอย่าเพิ่งหวนดิไฟ
お疲れ様でした。見ていて気持ちの良い戦いでした。
โอ้โหดูจากออฟแล้ว อีก2คนนี้ถ้ามีต่ออีกสัก1 นาทีนี่ผมว่า ล้มหมดแน่นอนนะครับทั้งกระดานเลย เรียบร้อยโอ้โหสะใจมากเมื่อกี้เป็นร่างแบบร่างตอนที่นารูโตะโกรธที่ฮินาตะโดนทำร้ายอ่ะตอนสู้กับเพนนะครับในที่สุดผู้ที่แข็งแกร่งก็ได้ถูกผลตัดสินออกมาแล้ว โอ้โหยืนหล่ออยู่คนเดียวเลยนะครับ
残る素晴らしい戦いでした。
นั่นคือการต่อสู้ที่จะกลายเป็นประวัติศาสตร์ได้เลยนั่นน่ะ
最強を名乗っても
ไร้ข้อกังขาในชัยชนะอันแท้จริงของผู้ที่แข็งแกร่งในการแข่งขันรอบนี้
本当におめでとうございます。
ยินดีด้วยนะเยี่ยมครับ ปรบมือกันแปะๆเลยเย้ ยืนเท่อยู่คนเดียวเลย เรียบร้อยครับการแข่งขันหมด A Rank
ここで優勝者へ
และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะมอบรางวัลให้กับผู้ชนะแล้วล่ะ
副賞の授与です。次の中から
พวกคุณสามารถเลือกสิ่งที่อยากได้จากตรงนี้โปรดเลือกรับรางวัลไปด้วย
欲しいものを選ぶことができます。お好きなものを選んでください。
โอเคเดี๋ยวเราจะมาดูว่ารางวัลคืออะไรโอ้โห อุจิวะโอบิโตะ โอบิโตะ โอบิโตะสุดยอด สุดยอดแห่งของรางวัล
わかりました。どうぞお受け取りください。
รับทราบโปรดรับรางวัลไปด้วย โอ้โห
皆様、今一度大きな拍手を。
ขอเสียงปรบมือกับผู้ชนะของเราด้วย โอ้โหโอจิวะโอบิโตะ เอ้ยถ้าเกิดรอบ S rank นี่ มีให้ใช้นี่โอ้โหมันแน่นอน
ここで終了の合図が鳴りました。
และเสียงนั่นคือสัญญาณของการจบ การแข่งขัน
これまで解説を行ってくださった四角さん、
พวกเรายินดีรับฟังคำพูดช่วงสุดท้ายของคุณจากคุณจิโกคุ
本大会の感想を簡単にお願いします。
เอ๊ะรู้สึกเริ่มแปลผิดแปลถูกรู้สึกเหมือนมันตอนนี้ใจมันสั่นมากนะครับมันตั้งใจเล่นกันไปอะ
そうですね。
เข้าใจละ โอเคขอ drop อารมณ์ลงแป๊บหนึ่งนะครับ
優勝者は甲を見せつけず、
ผู้ชนะได้แสดงเห็นถึงพลังที่ไม่เหมือนกับคนอื่นๆนะ
圧倒的な力の差を見せつけました。正直、
ฉันประทับใจมากด้วยความสัตย์จริงเลยพวกคุณคงไม่มีทางได้เห็นผู้ชนะแบบนี้ได้บ่อยๆนะ
このレベルのものはそう出てこないと思います。感服です。
なるほど。
เข้าใจละขอบคุณมากๆค่ะ
どうもありがとうございました。この忍界武闘祭は
การแข่งขันนินจาโลกเริ่มต้นด้วยเจตนารมณ์ที่จะหาผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
最強を決めるために始まった大会です。そのために
แต่ละหมู่บ้านล้วนมีส่วนร่วมการแข่งขันได้เติบโตขึ้น
各里が協力し、ここまで大きなイベントとなりました。
จนยิ่งใหญ่ขึ้นมากแล้วแหละตอนนี้นะ
この大会を通し、
เราเชื่อแบบนั้นโดยผ่านการแข่งขันนี้ทุกคนในโลกนินจาจะเกิดความรู้สึกผูกพันกับคนอื่นๆ
忍界全土が一つになれることを皆さんも強く感じることができたのではないでしょうか。四角さん、
คุณจิคาคุขอบคุณมากๆสำหรับการบรรยายในครั้งนี้นะคะ
本日まで解説ありがとうございました。
เอ้ยไม่จำเป็นต้องขอบคุณหรอกครับ
ありがとうございました。
ここまでの解説は奈良四角、
บรรยายการแข่งขันโดยนาราชิคาคุ
そして実況は私、しずねと
โฆษกโดยฉันเองชิซึเนะ
マブイでお伝えしました。
และฉันมาบุย ขอบคุณมากๆนะ
ありがとうございました。忍界武闘祭、
การแข่งขันนินจาโลกใกล้ถึงจุดสิ้นสุดเข้ามาทุกทีแล้ว
これにて終幕です。それでは
และตอนนี้ทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม
皆様、また会う日まで。
่ ไซโยนาระเรียบร้อยครับเดี๋ยวไว้ยังไงความสนุกของ Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm Revolution ต้องขออยู่ที่เท่านี้นะครับแล้วพบกันใน S Rank แล้วเจอกัน บาย